เขมรแดงอ่ะ ที่ฆ่าพี่น้องประชาชนหนีเข้ามาประเทศไทยเป็นแสนแสนคนพระองค์ท่านก็ไม่กลัวเลย
ครับ พระองค์ไปด้วย
ท่านเสด็จไปเลยไปถามความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใช่ไหมให้อยู่อาศัยให้กินเอ่อไอ้
มีนักข่าวฝรั่งถามนะว่าพระองค์ทำไมต้องทำขนาดนั้น พระองค์ตอบว่าเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ เราก็ต้องมีเมตตา
เนี่ยเขามีมีจิตใจอันสูงส่งเพื่อมนุษยธรรมเนี่ยนี่ของจริงแต่ว่านี่ผู้นำเขมรมันเขาเรียกอะไรเนรคุณทั้งสองพระองค์เนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามเนี่ยท่านถือว่า ทุกคน
เป็นเพื่อนมนุษย์
เป็นเพื่อนมนุษย์หมด เขมรแดงอ่ะ ที่ฆ่าพี่น้องประชาชนหนีเข้ามาประเทศไทยเป็นแสนแสนคนพระองค์ท่านก็ไม่กลัวเลย
ครับ พระองค์ไปด้วย
ท่านเสด็จไปเลยไปถามความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใช่ไหมให้อยู่อาศัยให้กินเอ่อไอ้
ไป มีนักข่าวฝรั่งถามนะว่าพระองค์ทำไมต้องทำขนาดนั้น พระองค์ตอบว่าเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์ เราก็ต้องมีเมตตา
เนี่ยเขามีมีจิตใจอันสูงส่ง เพื่อมนุษยธรรมเนี่ยนี่ของจริง
ครับ ใช่
แต่ว่านี่ผู้นำเขมรมันเขาเรียกอะไรเนรคุณ อันนี้เราไม่ว่ากัน
ไอ้ฮุนเซนมันไม่ มันไม่ใช่ผู้นำมันโจร
เออ ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเห็นภาพว่าวันนี้ทั้งสองพระองค์เนี่ย
ครับ
ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามเนี่ยท่านถือว่า ทุกคน
เป็นเพื่อนมนุษย์
เป็นเพื่อนมนุษย์หมดอันนี้ต้อง และหายากเดี๋ยวนี้
และมีเรื่องหนึ่งนะ ผมจำได้ว่าพระองค์เคย เคย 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 เคยตัดออกมา แล้วพระองค์ก็ แล้วก็ทรงพระสวนด้วย ยิ้ม ยิ้มนี่เป็นสัญลักษณ์ของ ของพระองค์เลยเนาะ
เอ้า
พระองค์บอกว่า เออ ประเทศไทยดูไปมันก็แปลกๆนะ มองไป พระองค์ว่า มองไปอันนี้ก็เป็นวัด อันนั้นก็เป็นโบสถ์ อันนี้ก็มัสยิด เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความสงบร่มเย็น น่าจะเป็นประเทศเดียวในโลก พระองค์พูดตอนนั้น นี่คือสิ่งที่ ที่ ที่ ที่พระองค์ทำ และก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องขำๆ มีนักข่าว ตอนนั้นพระองค์เสด็จต่างประเทศ ก็มีนักข่าวถาม ถามพระเจ้าอยู่หัว ถามว่าพระองค์ทำไม พระองค์ไม่ค่อยชอบยิ้มเลย ในหลวงก็ มีอารมณ์ขันด้วยกัน ก็ชี้ไปที่ พระราชินี นั่นไง คนนั้นเลยยิ้มแทน นี่ไงยิ้มของฉันคนนั้น ต้องยอมรับพระองค์รักพระสงฆ์นิกรทุกคน และรักมนุษยชาติทุกประเทศด้วย
ทุกชาติศาสนาไม่ไม่มีรังเกียจท่าน
ครับ
ดูแลอย่างเสมอภาค
ครับ
เห็นไหม เกิดการสงบความเห็นแยกความเห็นแย้งทางการเมืองไม่ว่าภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สามารถลงตัวด้วยพระองค์
พระองค์ไม่แบ่งเขาแบ่งเรา
เอ่อเนี่ยเพราะวันนี้เนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องแบ่งเขาแบ่งเรา
ครับ
แบ่งคนที่มีอุดมการณ์ไปทำงานเพื่อประชาชน
เออ
ก็จะเห็นว่าวันนี้เรากังวล ว่าวันนี้ ผู้นำประเทศเนี่ย ถูก ทำต้มหรือเปล่า ก็เห็นว่าที่ไปมาเลเซียนั้นจากที่ติดตามข่าวนั้นเนี่ย
ตกลงไป
ไปทำอะไร
นายกนายกไปไปที่มาเลเซียท่านอุปสรรคขยายความให้พี่น้องฟังหน่อยว่าตกลงไปแล้วไปทำอะไรได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียเปรียบ
เสียอะไรได้อะไร
ถามนะวันนี้เนี่ย
ไปทำอะไรก่อน
เอ่อ